หมอดูที่แม่นยำที่สุดก็คือตัวเรานั่นแหละค่ะ การกระทำของตัวเราเองนั่นแหละค่ะ ที่จะพยากรณ์ชีวิตของตัวเราเองได้แม่นยำที่สุดนะคะ วันเดือนปีเกิดกำหนดชะตาชีวิต ช่วงอายุเท่านั้นนะ ช่วงอายุเท่านี้นะ จะต้องเป็นไปอย่างนั้น จะต้องได้ดีอย่างนี้ แต่ถ้า เราทำวิบากกรรมไว้มากนะทำไม่ดีไว้มาก หรือในขนาดปัจจุบันเนี่ยก็ยังทำไม่ดีไว้อยู่ ต่อให้ดวงดีแค่ไหนก็ดีไม่ได้ นึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันเดือนปีเกิดกำหนดชะตาชีวิต แต่บุญที่เราทำกรรมที่เราสร้างจะลิขิตชะตาชีวิตให้เป็นไปตามการกระทำของเรา เพราะฉะนั้นต่อให้ณปัจจุบันดวงเราเสียดวงเราแย่ดวงเราตก แต่เราทำความดีไว้มากนะ สร้างบุญไว้มาก เราก็อยู่เหนือดวงดาว อยู่เหนือคำพยากรณ์เขาเรียกคนอยู่เหนือดวง ดวงบุญเราดี ดวงเราก็ดี จิตใจเราดี ไปไหนเราก็ดีนะคะ เราเป็นคนดี ไปเจอใครก็เจอแต่คนดีๆ นี่แหละค่ะ หมอดูที่แม่นที่สุดคือตัวเราเองนั่นแหละที่เรียกว่าเจ้าชะตา ที่พยากรณ์ชีวิตตัวเราเองให้เป็นไปตามการกระทำทางวาจาคำพูดจิตใจนะคะ สะเดาะเคราะห์ต่อชะตานะ ที่ดีที่สุดคือ การเปลี่ยนแปลงตัวเราเอง เราไม่ดีตรงไหน เราบกพร่องตรงไหน เราแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ แบบถอดรากถอนโคนเลย อดีตเป็นมายังไง ปัจจุบันปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะ นี่แหละค่ะ คือการสะเดาะเคราะห์ต่อบุญของเราให้ดีที่สุด คือการเปลี่ยนแปลงตัวเราเองนะคะ การที่เราจะไปลงอะไรนะณหน้าทองสาลิกาลิ้นทองนะณหน้าทองใครเห็นใครรักนะ มันอยู่ที่ว่าใบหน้าของเราเนี่ยแหละค่ะ ไปเจอใครยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดีนะ พูดคุยนะทำแต่สิ่งที่ดีนั่นแหละค่ะ ผู้คนก็รักเมตตา มีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะ ไปไหนคนรักคนเมตตานะคะ ส่วนวาจาคำพูดศักดิ์สิทธิ์นะ ไม่ต้องไปลงสาลิกาเลย ให้ค้าขายดี ให้ทำอะไรก็ได้อย่างนั้น ตัวเราเนี่ยแหละค่ะ ไม่บิดเบือน ไม่ส่อเสียด ไม่นินทา ไม่ว่าร้ายนะ วาจาดีนะ ศีลข้อนี้ดี ไม่ต้องไปลงอะไรเลย มันศักดิ์สิทธิ์ เพราะอะไรไม่บิดเบือนนะ ไม่ทำดำเป็นขาว ไม่ทำผิดเป็นถูก ไม่หยาบคายเนี่ย เปรียบเทียบนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การต่อเขาเรียกอะไร ต่อชะตาชีวิตนะ ต่อชีวิตตัวเองก็ไม่มีอะไรมาก ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ตัดชีวิต <laughs> ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่ทำลายชีวิตใคร ไม่ว่าจะเป็นฆ่าให้ตาย หรืออยู่แบบตายทั้งเป็น นี่เขาเรียกนะคะ ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่ทำลายชีวิตผู้อื่นสัตว์อื่น นี่แหละค่ะ ทำให้สุขภาพร่างกายเราก็ดี เพราะเราไม่ได้เคยมีเหตุนั้นไว้ ผลจึงจะไม่เกิดกับเรานะคะ การที่จะเป็นคนที่ร่ำรวยหรือมีทรัพย์ไม่ขาดแคลนนะคะ ก็คือ ให้ทานนะต่อทางต่อโอกาสต่อชีวิตผู้อื่นคนยากคนขาดคนลำบากเนี่ยเราให้เขามันก็ได้อานิสงส์บุญนั้นได้กลับมากับผู้ให้เองนะคะแล้วก็อะไรอีกล่ะมันมีอะไรอีกบางทีบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันนั้นว่าดีที่นี่ว่านั่นเราต้องดูด้วยคุณธรรมของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านนั้นๆท่านมีคุณธรรมอะไรคำว่าศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์แน่นอนสูงส่งแล้วผ่านรักโลภโกรธหลงแล้วนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะมีครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือความประพฤติทางกายวาจาใจเราก็ต้องศักดิ์สิทธิ์สมกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราอัญเชิญมาหรือศรัทธาอยู่กับตัวนะคะมีความประพฤติที่สมกับที่เรามีครูบาอาจารย์นะคะไม่ว่าจะเป็นกายวาจาใจเนี่ยต้องสมกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านนั้นนะคะไม่ว่าจะท่านไหนก็แล้วแต่ท่านล้วนมีคุณธรรมนะคะ ตัวเราก็ต้องประพฤติปฏิบัติไม่ใช่ว่าเราอ้างอิงมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นมีครูนั้นมีครูนี้แต่ตัวเรายังประพฤติผิดประพฤติไม่ดีอยู่เลยยังทำไม่ดีอยู่เลยนะคะยังเขาเรียกอะไรยังทำลายผู้อื่นด้วยกายวาจาใจหรือทำอะไรที่มันไม่สมควรกับคำว่าศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะขลังจะดีนะคะนะท่านเป็นครูบาอาจารย์เราถ้าเรารักศรัทธาท่านเราต้องทำตัวเราให้ศักดิ์สิทธิ์เช่นท่านด้วยนะคะให้เกียรติที่เราศรัทธาท่านนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคนที่ศรัทธาบูชาอะไรก็แล้วแต่นะคะต้องระวังหน่อยนะถ้าเราพลาดเผลอไปเนี่ยมันให้ทั้งคุณและโทษนะคะ นะคะแล้วก็ความดีที่สูงสุดก็คือความดีของตัวเราเองนั่นแหละค่ะบุญกุศลของตัวเราเองนั่นแหละค่ะศัตรูที่น่ากลัวที่สุดสำหรับตัวเราคือใครคือการคิดการพูดการกระทำของเรานั่นแหละค่ะที่มันจะทำให้เราอยู่ร้อนนอนทุกข์กินได้นอนหลับกินไม่ได้นอนไม่หลับทุกกายทุกใจนั่นแหละค่ะศัตรูที่น่ากลัวที่สุดก็คือความคิดของตัวเราเองล้วน